สวัสดีครับ เอฟ ซี พ่อใหญ่หวาดที่คิดฮอดคิดถึงเบิดสุขุสุคนนะครับ ครับ มื้อนี้พ่อใหญ่หวาดสิเรียนเชิญ เอฟ ซี ลงทงเลาะคันแท้ เบิ่งน้ำเบิ่งใน หาเบิ่งหญ้าเบิ่งยูไว้ถางัวถาควาย หม่องใดมันเป็นตะเกียวหม่องใดมันหญ้างาม ก็สิลงทง เบิ่งนะครับพ่อหยังก็เอาอันนั้นละเนาะ <laughs> ลงทงนี่หาลังเทียกับพ่อ หอยพ่อปู พ่อหยังก็เอานั่นละเบิ่งน้ำเบิ่งในน้ำหอดเวลาสิตกกาตกมุงแล้ว ครับลงไปน้ำกันเดี๋ยวนี้ละ ลงทงหน้า เลาะหา แนวกินธรรมชาติของพ่อใหญ่หวาด <laughs> ที่เกิดตามธรรมชาติแม่นหยังก็ว่าแต่มันเกิดก็เอามันอันนั้นละ <laughs> เพิ่นว่าหนทางลงทงก็ได้ ต้นจิกไง ต้นจิกไงอยู่ข้างทางนี่ มีหยังบ่วะ แต่เก่าเห็ดเกิดเด้ คันแม่นยามเห็ด แต่เกิดอยู่แต่ว่าก็บ่ทันคน ดอกห้างเทียกะทัน ห้างเทียก็มีเอา น่ะเห็นบ่หั่นพี่น้องอืม อู้เห็ดไข่เบิ่งดูล่ะ อืม อืม เห็ดไข่ไง อืม เอ้ย โอ้ยขี่ไก่กือกัด หากขาดแล้ว พูดน่ะ มีอีกบ่ โอ้พี่ ดอกหนึ่ง โอ้ข้าเจ้าบ่เห็น <laughs> สิได้เก็บเอาก่อนบัดนี้ นะหาลาดตระเวน หมากะ มานำหาเห็ด ในป่าหญ้า ป่าหญ้าให้ควาย นี่เด้นี่เด้ เนี่ย อู้ อย่า โอ้ยมันแก่แล้ว <laughs> มันแก่แล้ว <laughs> หามึงอีกก็เด้อพี่น้องเด้อ ว่าสิลงหอดธงอยู่ข้างทางนี่ก็มีเห็ดคือกัน อันนี้ป้าหญ้ากินนี่ <laughs> ป้าหญ้ากินนี่พ่อใหญ่หวาด แต่เก่ามันก็เกิดอยู่น้ำป่าหญ้านี่ละ หาเบิ่งเลาะ คู่ข้าง เอ๊ะมันนี่ พี่ล่ะ มีแต่ดอกใหญ่ๆ พูดนะ <laughs> อยู่ใต้กองมัน ใต้กองมัน นี่นะโอ้ อะเก็บก้อนมาเนี่ย <laughs> อันนี้ก็ได้ เอา เอาพื้นเห็ดก็พอแล้วง่ายเดี๋ยวละตำแก้ว ตำปน เห็ดไข่ก็ได้ คันที่หาเก็บตั้งแต่เห็ด หลายก็ บ่ได้ไปเกี่ยวหญ้ามาให้คุ้ย <laughs> เอาพ่อกินเจ้าของนี่ละ สิขึ้นเมียก่อนบัดนี้ ซ้ำลงมาว่าสิไปลงทงบ่ลงดอกมันสวยก่อน <laughs> ข้าเอาเห็ดอยู่รอข้างทาง ว่า เห็ด ซ้ำนี่ก็ มีแต่ดอกใหญ่ๆโอ้ เออสิไปเกี่ยวหญ้า ย่างลงทง บัดพ่อเห็ด พูดล่ะ เห็ดไข่ เอาใส่ใบตอง อันนี้มา เอา มาไว้จักสิเฮ็ดอิหยังกินดอกว่าตำแก้วตำป่นไปสั่นล่ะ ครับสำหรับแหล่งผลิตอาหารธรรมชาติของพ่อใหญ่หวาดนี่ก็ หมุนเวียนผันแปรไปตามฤดูกาลมันนั่นแหละเนาะครับเนาะหน้าฝนนี่ก็แม่น เห็ด แล้วก็หน้าแล้งก็ ขุดเบ้า <laughs> ตามธรรมชาติเนาะครับคันสิ ถือเป็นจริงเป็นจังไรก็มันก็บ่ได้หลายพอ สิได้ซื้อได้ขายกันดอกเนาะครับก็พอได้อยากได้กินเจ้าของนี่ละแต่ว่าผู้เขาเจ้าหาเป็นอาชีพอีหลีเขาเจ้าก็ได้อยู่เนาะครับ สำหรับขายสำหรับอันนี้กัน นี่พ่อใหญ่หวาดก็พอได้กินอยู่ดอกหาเทีย เอฟ ซี มายาม <laughs> ก็พอได้ฝากได้ต้อนกันอยู่ <laughs> เฮ็ดก็ได้เนาะครับเนาะครับพ่อใหญ่หวาดก็สิขอโค้งขออวยลงสักก่อนเนาะครับเนาะ ไว้พอกันคลิปหน้าเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็พ่อใหญ่หวาดก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับร่ำรวยโชคหมานอยู่ดีมีสุข ก็พ่อใหญ่หวาดก็ขอสวัสดีครับ